สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาที่แอป Shopee ช็อปเลยดิ Shopee ผมชอบเพลงนี้มากเลยโคตรหลอนหูเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูโปร 12 12 birthday sale ของ Shopee นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ส่วนพวกคูปองส่วนลดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ที่คำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์นะฮะ ทีนี้เรามาส่องดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เราเล็งไปที่ตัวนี้เลยครับ birthday sale นะครับแบนเนอร์ของเขาแบนเนอร์เดี๋ยวเขาเปลี่ยนนะ ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะต้องเปลี่ยนทุกวันเพราะว่าอันเนี้ยเขาเขียนว่า 12 12 ใช่ไหมแต่พอกดเข้าไปปุ๊บ มันเป็น flash sale ที่กำลังเด้งอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คงเปลี่ยนไปเรื่อยแหละนะครับ แต่ว่าสินค้าน่าจะมีคล้ายๆกันนะครับ นี่อย่างอันนี้ที่ผมเล็งไว้ก็คือพวกชุดกีฬานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ นี่ผมซื้อมาแล้วของกาบอลเนี่ยแหละรีวิวทุก week เลยนะครับ ก็จะมีพวกชั้นวางของอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูนะครับ ตอนนี้เขา flash sale เริ่มตั้งแต่วันนี้แหละ วันนี้คือที่ผมเพิ่งเข้านะผมเพิ่งเห็นนะครับ เนี่ยก็จะมีการ flash sale แล้วเพื่อนๆลองเข้ามาดูราคาแล้วก็ส่วนลดนะครับ ชอบก็จัดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะรอ 12 12 อีกทีก็ได้นะครับ แต่ผมว่า 12 ก็คงลดจากนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยลองดูนะครับเนี่ยเขาจะมีตามเรียงเป็นพวก voucher นะครับเนี่ยลองดูเมนูใหญ่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็น flash sale นะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบ mall นะครับ flash sale นะครับ ของแบรนด์หน่อยนะครับเนี่ยเลือกตามแบรนด์ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ไปที่ flash voucher ก็ได้ครับเนี่ยก็จะมีพวกคูปองนะครับ ส่วนลดพร้อมแบรนด์นะครับ มันจะได้เข้าง่ายๆไง เห็นทั้งแบรนด์แล้วก็เก็บคูปองเลยแล้วก็ไปซื้อเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีShopee Food นะครับ อันนี้ไม่เคยเลยนะไม่เคยลองนะครับ ขอผ่านแล้วกันนี่ แล้วก็ด้านบนนะเห็นไหมด้านบนของแฟลชเนี่ย flash sale เนี่ยมันจะมีเวลาบอกนะครับ มี โปรโมชั่นอันนี้ 9 บาทนะครับ อันนี้ 99 บาทนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเห็นไหม shopping mall อ่ะ mall ก็คือของแท้นะครับ ผมมาชอบ shopping mall เพราะว่าหาของแท้ไง เดี๋ยวดูพวกชุดกีฬานะครับเนี่ยโทรศัพท์ที่วางของนะครับ แป้งเยอะเลยเพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าจะไม่รอก็สั่งเลยก็ได้นะครับ สั่งเลยก็ได้นะครับเนี่ย เวลานะครับ อันล่างอ่ะต่อไปกลับมาอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็น 12 12 แบรนด์สุดฮิตนะครับ ก็เป็นการเรียงตามแบรนด์นะครับเนี่ยเรียงตามแบรนด์นะครับ แบรนด์ดังแบรนด์ดังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มือถือแล้วกันนะ กดเข้าไป ดูซิมีอะไรน่าสนใจบ้าง Apple แล้วกัน ดู iPhone ราคา iPhone หน่อย ส่วนลด 100 บาท ติดตามและลดส่วน 100 บาทนะครับiStudio ดูซิเขาลดอะไรบ้างนะครับ14 Pro 45,000นะครับ 45,000นะครับ ลด 100 45,900ลด 100 ก็เหลือ 458 นะครับอู้ลดตั้งเยอะเจียว <laughs> ตัวนี้กี่กิกกันเนี่ย ตัวนี้ กี่กิกวะเนี่ย เดี๋ยวนะเพื่อนๆไล่ดูก่อน น่าจะเป็น ดูตรงไหนอะ สี color อ๋อนี่มีของแถม มีของแถม โอเค ค่อยน่าซื้อหน่อย มีหูฟังแล้วก็ AIS ด้วยนะครับ อ๋อ มันต้องจิ้มก่อนเนาะ ตรงนี้ครับ เลือกได้ 256 กับ 512 นะครับ เลือกได้นะครับ สี มันน่าจะเป็นตัว 256 นะครับ ไอ้ 45,000 กว่าๆเนี่ยนะครับ มีของแถม โอเค โอเค มีของแถมแล้วก็ลด100นะครับ แล้วก็ไปหาเก็บคูปองเพิ่มก็น่าจะลดเพิ่มไปอีกนะครับ หลักร้อยแหละนะครับ Apple ลดไม่เยอะหรอกนะครับ เป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นสินค้าแบบแบรนด์อื่นลดให้เยอะนะครับ แต่ว่า Apple เขาให้แค่นี้นะครับ ก็จะมีเนี่ย คูปองเก็บโค้ดไปทุกคนนะครับ แบรนด์ยอดฮิตนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ไปช้อปปิ้งกันเลยนะครับ เข้ามาหน้าหลักแล้วก็เดี๋ยวผมขอจะไปหน้าหลักก่อนนะ อันนี้หน้าหลักใช่ไหมเพื่อนๆก็สามารถเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าแบนเนอร์ด้านบนก็ได้นะครับ มีแบนเนอร์บอกนะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้หมดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาจะเรียงหมวดหมู่ไว้ให้นะครับ Birthday Sale 12 12 นะครับ กดได้เลย พวก Flash Sale เนี่ย run ให้ตลอดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวแปะทุกลิงก์ให้เลยนะครับ พวกโค้ดส่วนลดที่ผมพอจะรวบรวมไว้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับ description คำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์นะครับ โอเคครับ ฝากด้วยครับ 12 12 Shopee